กับการรับบทแม่นาคในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ จริงๆอะอย่างที่เมื่อกี้พี่ราเมศบอกว่ามันก็มีตั้งแต่มีภาพออกมา มีข่าวว่าขวัญขวัญจะรับเนี่ยความเหมาะสมหลายคนก็เป็นดราม่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็คือจริงๆความชอบของคนมันก็มีทั้งทั้งสองอย่างอะเนาะเพียงแต่ว่าขวัญเราเป็นนักแสดงอะค่ะเราก็พยายามทำ part ในในส่วนของนักแสดงให้เต็มที่แล้วก็เอ่อสิ่งที่ขวัญจะต้องยึดมั่นแล้วก็ต้องกังวลก็คือในเมื่อเราทำหน้าที่ตรงนี้แล้วเนี่ยขวัญก็จะต้องทำอย่างอื่นมากกว่าเป็นนักแสดงมากกว่าการอ่านบทก็คือขวัญก็ต้องเคารพตัวละครจริงๆที่ที่มันมีอยู่ในชีวิตจริงแล้วก็เป็นแรงพลังศรัทธาของคนไทยด้วยแล้วรวมกระทั่งตัวเราที่เป็นคนศรัทธาในเรื่องความรักตรงนี้อย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันมีคุณค่าแล้วก็มันอยู่ในความทรงจำของเรามานานตั้งแต่เราจำความได้อะค่ะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เราได้โอกาสในการถ่ายทอดตรงนี้ก็ถือว่าเอ่อ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีกอีกขั้นหนึ่งของการเป็นนักแสดงที่เราจะต้องต้องต้องพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะขวัญได้ดู
กับหลายคนที่แบบติดเราในแบบลุคฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนว่าแบบเป็นแม่นาคแบบบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ร่างกายของขวัญเราก็ไม่สามารถแบบเปลี่ยนแปลงได้อะเนาะแต่สิ่งเดียวที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือ inner หรือว่าการแสดงของเราอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ขวัญก็พยายามจะทำ part ย่านาคใน part ของขวัญเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็ขวัญทำโดยโดยการที่ขวัญเคารพบทหรือเคารพในสิ่งที่ขวัญได้มา
ค่ะ
ขวัญไม่ได้เอาตัวของเราไปเปรียบเทียบกับอดีตหรือไปเปรียบเทียบอะไรกับใครเพราะว่าขวัญก็อยากให้ผลงานเก่าๆเนี่ยอยู่ในความทรงจำของทุกคนเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเอานำผลงานของ part ของเราทีมงานของเราณปัจจุบันเนี่ยเพิ่มเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำด้วย
ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องมานั่งเปรียบเทียบใครหรือลบความทรงจำใครมันทำแบบนี้ขวัญว่ามันสวยงามมากกว่า
ครับขวัญได้ดูคอมเมนต์ไหมตอนที่แบบว่าคนพอมีการเปิดตัวโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไปแล้วอะ
คือคำว่าอุษามณีมันก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆนานามาก็ทำให้คนได้บันเทิงกันเราก็ก็เขาเรียกว่าอะไรเราเอาสิ่งที่มันงดงามมาทำให้ให้ให้อะไรให้มัน
เออ
strong ขึ้นดีกว่าให้มันมีผลอะไรที่มันดีขึ้นเราแบบสิ่งที่คนเขารอชมเราก็มีสิ่งที่เขารอคอยเราห่างหายไปจากวงการไปทำ business ทำธุรกิจมาก็มีมันก็เป็นพลังในชีวิตขวัญมากขึ้น
ครับตัวเรากดดันไหมเพราะว่าหลายๆเวอร์ชันนะเขาก็ทำมาดีมากแล้วพอมาถึงเวอร์ชันเราอะไรอย่างเงี้ย
เออขวัญไม่กดดันนะคะถ้าเกิดว่าทุกอาชีพอะค่ะถ้าเราทำงานอยู่ภายใต้ความกดดันน่ะเราก็จะไม่มีความสุขกับการที่ว่าเราลืมตาตื่นมาไปทำงาน
ครับ
นักแสดงเนี่ยทำงานตื่นตั้งแต่ตีห้ากว่าจะกลับบ้านก็ห้าทุ่มแล้วเลิกกองสี่ทุ่มถ้าขวัญทำงานภายใต้ความกดดันอย่างนั้นน่ะขวัญขวัญก็ไม่ไหวขวัญบอกเลยแต่ว่าขวัญจะทำให้ดีที่สุดใน part ของเรา
ค่ะ
แต่ดีที่สุดของขวัญเนี่ยจะถูกใจใครหรือเปล่าหรือจะไม่ถูกใจใครหรือจะถูกใจใครอันเนี้ยขวัญก็ ก็ไม่สามารถไปชี้นำได้ แต่ขวัญก็จะทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด
ที่แล้วที่จับตาก็คือเป็นเหมือนเป็นผลงานแรกหลังจากที่เป็นอิสระอีกครั้งด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
กับเรื่องสัญญาที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
เป็นไง
ค่ะ ก็ ก็อย่างที่บอกอะนะคะว่า เอ่อ ไม่ว่าวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ ขวัญก็ยังคงยึดมั่นใน ในหน้าที่ของเราถูกไหม เราถึงจะก้าวไปไหนไม่ได้ เราก็ต้องคงในความที่ตัวอักษรหรือในสัญญากำหนดเอาไว้ พอในวันที่สัญญามันสิ้นสุดลง เราก็ก้าวมาเป็นนักแสดงอิสระเหมือนเดิม
เดี๋ยวย้อนกลับไปแป๊บนึงพี่ตีเขาอยากได้เรื่องอาถรรพ์แม่นาคอะแบบ
ค่ะ
เรากลัวไหม
เออเชื่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกๆเนี่ยเราก็กลัวนะ ตอนเด็กๆ แต่พอเราโตขึ้นมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติหรือความเป็นมา คือขวัญว่าย่านาคคือ ขวัญว่าทุกคนถ้ามีความรักเหมือนย่านาคอะ ก็ต้องมีแรงผลักดันคล้ายๆกับท่านเหมือนกัน ถูกไหม ไม่มีใครอยากโดนรังแกตลอดเวลา วันหนึ่งถ้าเราโดนรังแกมากๆ เราก็ต้องมาปกป้องสิ่งที่ตัวเรารัก เป็นเรื่องปกติ
อย่างอย่างเมื่อกี้ไปไหว้เอาพวงมาลัยไปวางได้มีขออะไรไหม
ขวัญ ขวัญขอตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรา เรา มันเกินเอื้อมถึงอ่ะ เราก็ทำได้ดีที่สุดก็คือเราพยายามถูกไหม เพราะเราก็ไม่ ไม่สามารถรับรู้ว่าท่านทราบหรือไม่ทราบอะไรเงี้ย ไม่มีการเซ็นมาว่าโอเครับทราบแล้วค่ะไม่มีถูกป่ะ คือมันอยู่ที่จิต
สัมผัสได้ไหมสัมผัสได้ไหม
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ บอกย่านาว่าถ้าย่านาอยากสื่อให้มาสื่อกับคุณพ่อแล้วให้พ่อมาบอกเอง
<laughs> ไม่อยากเจอด้วยตัวเอง
แสดงว่าขวัญก็มีกลัวๆอาถรรพ์บ้างหมายถึงว่ากลัวแบบ
คือเราไม่ได้กลัวอาถรรพ์ค่ะ คือ คนเรามันต้องมีสองสติอะเนาะ คือคนเราก็แต่ผีไม่น่ากลัวเท่าคน คนน่ากลัวกว่าผีแน่นอนตอนนี้
อุ๊ย
พอเราโตมาแล้วเราจะรู้แบบนี้
ค่ะ
อ่ะพอวันนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้วชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ ก็เหมือนเดิม เพราะว่าอย่างในวงการเนี่ย เราก็จะมีทีมงานคนเดิมๆ ไปเจอคนเดิมๆ มันแปรเปลี่ยนก็คือตรงโลโก้หน้าจอแค่นั้นเอง แล้วก็อย่างที่ผ่านมาที่ขวัญบอกว่าเราก็มาทำ business ของเราทำเครื่องสำอาง
ครับ
วางไทม์ไลน์ในการออก product ผิวหนังแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางเรื่องเกี่ยวกับแม่บ้านทำความสะอาด เพราะว่าอย่างตอนปัจจุบันโควิดเนี่ยเราไม่มีรายรับอย่างอื่นเลยถูกไหมคะ เราก็จะมีรายรับด้านเนี้ยก็คือได้เกี่ยวกับทำความสะอาดแม่บ้านแล้วก็เครื่องสำอางของเรา
ครับตอนนี้
แต่ก่อนเป็นแต่ก่อนเป็นอิสระมันก็มีดราม่า
เหมือนมันจะจบกันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ขวัญอยากจะชี้แจงยังไงบ้างเพราะบางคนก็อาจจะได้รับข้อมูลผิดไป
ค่ะ ก็ โอเครักทุกคน
<laughs> ไม่ต้องมองฉัน
ไม่ใช่
จบรักทุกคนค่ะ รักทุกกล้องเลย
เออวันนี้แฮชแท็กขวัญรักทุกคนว่ะ
รักโลกและรักทุกคน
อ่ะแล้วมัน
ก็คือเราเคลียร์ลงตัวไหมคะ
เออ
ค่ะลงตัวค่ะ
ได้ได้อะไรแบบตามที่เราเรียกร้องแบบที่
ได้ได้ได้ครบตามเต็มจำนวนตามปกติค่ะ
อืมครับ
ก็คือมีการจ่ายเงินที่ค้างค้างอยู่ทั้งหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
หลังจากวันนั้นที่มันเป็นข่าวเราได้ไปคุยกับทางฝั่งนั้นไหมครับ
แต่
ก็คุยกันหลายรอบค่ะจนกระทั่งผู้ใหญ่เขาก็เมตตาเราแล้วก็เข้าใจเราเพราะว่าอย่างตัวเราอะเราทำงานคนเดียวถูกไหมคะอาชีพหลักรายได้หลักของขวัญเนี่ยมันก็คือนักแสดงพอเราไปเซ็นสัญญาแล้วที่ช่องไม่มีงานเราก็ขาดรายได้หลักไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ่ะเอื้อเฟื้อคือเมตตาเราทำตามสัญญาครบตามจำนวน
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย
คือคือจริงๆถ้าเราคิดไหมว่าถ้าเราแบบไม่ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้ คือทั้งหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะล่าช้าไปอีกหรืออะไร
ล่าช้าไป
คืออดีตไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าปัจจุบันสำคัญที่สุด
อืม
ก็แสดงว่าได้ครบเรียบร้อยแล้ว
ได้ครบค่ะ
แต่มันก็มันเหมือนแบบว่าแบบมันกลายเป็นเหมือนเหมือน
ยังอีกเคลียร์อีก
เหมือนขวัญแบบมีปัญหากับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีจะมีปัญหาเพราะพี่นี่แหละ
เลย <laughs>
แรง
อืม
เออคือทุกอย่างก็คือจบลงด้วยดี
ครับ
ค่ะจบลงด้วยดีค่ะ
แล้วต่อไปนี้เราวางแผนไหมว่าจะเซ็นสัญญากับช่องอื่นต่อหรือว่าเข็ดเลยก็คืออยากเป็นอิสระ
จริงๆเราไม่ได้เข็ดนะคะเพียงแต่ว่าเราทุกคนน่ะไม่ใช่เฉพาะขวัญหรอกเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเราต้องใช้ชีวิตให้ความเสี่ยงมันน้อยที่สุดถูกไหมสถานการณ์ตอนนี้อย่างย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเราก็ไม่ทราบว่าอยู่ดีๆทุกคนจะตกงาน
อืม
บริษัทจะปิดถูกไหมอย่างบริษัท global อย่างเงี้ยเขายังล้มพับเลยเพราะฉะนั้นตัวเราเราก็ต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็มาพัฒนาตัวเรา
ครับแล้วงานติดต่อมาเยอะไหมงานละครอะไรอย่างเงี้ย
อืม ติดต่อมาเยอะค่ะ ตอนนี้ก็ให้กลับให้คุณแม่ดูแลเหมือนเดิม เพราะว่าดีที่สุดแล้วไม่งั้นขวัญรับโทรศัพท์ไม่ไหวปวดหัว
แสดงว่าเรื่องสัญญาที่กับที่อื่นที่ไหนใดๆก็คือเรายังไม่ได้คิดถึงตรงนี้
ก็ก็มีอ๋อคือที่อื่นเราก็เป็นนักแสดง
หลังจากนี้
ก็เราเขาเรียกว่าอะไรที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะแม้แต่กระทั่งตอนติดสัญญาผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ยังแบบเมตตาขวัญยังเอางานมาให้ยังคิดถึงเรายังอยากร่วมงานกับเราอะไรอย่างเงี้ยแม่แม่ขวัญก็ยังคุยแล้วเราก็น้อมรับนะเพียงแต่ว่าตอนนั้นเรายังไปไม่ได้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันเนี้ยนะตอนเนี้ยเราเอ่ออิสระแล้วเราทำเรื่อง
เออ
เขาเรียกว่าอะไรคะภาระหน้าที่เราในสัญญาช่องเก่าหมดแล้ว
เออ
ตอนนี้เราก็ทำได้ตามอิสระแล้วก็สบายใจด้วย
ปีนตั้งใจรับละครกี่เรื่องครับขวัญที่ติดเขาติดต่อมาอะไรเงี้ยเราตั้งใจ
ก็หลายเรื่องค่ะเราก็เขาเรียกว่าอะไรอะค่อยๆทยอย
อ๋อทยอยดูบทบาทที่ชอบใช่ปะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวมีข่าวดีเร็วๆนี้มีอีก
หรอ
เพราะอย่างตามข่าวบอกว่าเราจะกลับไปช่องเจ็ด
ค่ะ
ค่ะค่ะคือ
ค่ะ
ตกใจค่ะ
คือไม่ใช่คือ เขาเรียกอย่าทุกคนอย่าลืมว่าเราอยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็ก ขวัญอยู่ที่ไหนที่ไหนก็คือบ้านขวัญหมดถูกไหมคะขวัญมาจากเด็กเกิดทุกช่องช่องเจ็ดขวัญก็อยู่ช่องสามขวัญก็อยู่เพราะฉะนั้นไม่ว่าขวัญจะไปที่ไหนทุกที่คือบ้านขวัญทั้งนั้นมันไม่มีคำว่าขวัญกลับไปเพราะว่าขวัญโตมาจากทั้งสองที่หรือทุกที่ หนูไม่ใช่เด็กแบบเพิ่งเข้ามาแต่ว่า ในนั้นน่ะเขาสร้างเรามาเรากลับย้อนไปมันก็ไม่แปลก
ก็คือสามารถกลับไปร่วมงานกับช่องเจ็ดได้
ได้ค่ะ
เพราะอีกหนึ่งโปรเจกต์เขาก็บอกว่าเราจะมีอาจจะมีเซอร์ไพรส์ร่วมงานกับพี่ชอต
ค่ะมุกไทยเยอะจังเลยเนอะเราเนี่ย
พี่ก็เซอร์ไพรส์
แรงจัง เซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ย
นี่จะเอา จะเอาวันเดียวให้จบเลยใช่ไหม
เซอร์ไพรส์เราเหมือนกัน
เออ เออจะนานเจอที
ค่ะ
เออกับพี่ชอตคือจะมีได้ บอกว่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกันด้วย
ต้องถามพี่ชอบเพราะว่าพี่ชอบเป็นผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่พูดเราเป็นเด็กเราต้องเดินตาม
ครับ
อ่ะกับอีกเรื่องโควิด
พี่ขอยืมเงินคุณแม่เพราะว่าพิษโควิดเราก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
เออ ใช่ก็ไม่มีตังค์อ่ะ
<laughs> ได้เงินแล้วไง
ก็ก็เดี๋ยวค่อยคืนคุณแม่ค่ะก็ก็อย่างที่ขวัญบอกไปว่าเราใช้ชีวิตมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งรับเหมือนกันถูกไหมคะถึงแม้ว่าเราจะมีบริษัทแต่ว่ามันเป็น
อ๋อ อืม
cash flow อะ แล้วก็พอวันหนึ่งที่รายรับหลักเราหายอย่างเงี้ยเราจะไปพึ่งใครไม่ได้ธนาคารดอกเบี้ยก็สูงถูกไหมสิ่งเดียวที่ปลอดภัยที่สุด
อืม
save เรามากที่สุดไม่ว่าขวัญหรือใครก็ตามก็คือคุณพ่อคุณแม่เรา
แต่พนักงานเรายังอยู่ครบใช่ปะ
คือตอนนั้นเราก็
แต่ <laughs> พนักงานเรายังอยู่ครบใช่ไหมอ่ะ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
คือตอนนั้นมันหนักขนาดไหนสำหรับขวัญว่าก็เหมือนต้องอุ้มทุกอย่างไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อืม ไม่ได้หนักเท่าคนอื่นๆหรอกค่ะขวัญเชื่อว่าคนอื่นที่หนักกว่าขวัญก็มีแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ขวัญ มีสติย้อนกลับมาด้วยว่าคนที่รักเราที่สุดคือใครคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดเราคือใครคนที่อยู่กับเราตอนที่ไม่ได้มีผลประโยชน์คือใคร เศร้า
ตอนนี้ยิ้มออกยังครับเพราะว่าโควิดมันเริ่มคลี่คลายแล้วแล้วก็แบบสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นแล้วงานเราก็มาแล้วด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ค่อยๆจะเก็บตังค์แม่ไปก่อนไปผ่อนบ้านก่อน
อืมอันนี้ยังผ่อนให้คุณแม่อยู่ไหมครับหรือว่าใช้คืนเป็นเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวค่อยใช้
หรือว่าไม่ต้องใช้เลยได้ไหม
อ๋อ
จ่ายภาษี
อ๋อ
อ๋อ
ถามเก่ง
อ๋อ โอเค
เอาก็นึกว่าแม่แบบว่าเออไม่เป็นไรไม่ให้ไม่ต้องคืนก็ได้ลูก
ไม่ก็ก็ต้องใช้เพราะว่าเขาพูดเนาะอืมทุกคนพูดก็ต้องมีสัจจะ
แต่ตอนนี้เราอุดรอยรั่วหมดแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรมีปัญหาแล้วใช่ไหมกับเรื่องบริษัทอะไรเงี้ย
ค่ะไม่มีละ
เห็นมีการผลิตเครื่องสำอางแบบตัวใหม่มาด้วยใช่ปะ
ใช่ก็อย่างตอนช่วงที่เราหายไปเราก็พยายามจะทำตัวเองให้มันมีประโยชน์มากที่สุดอย่าง
อืม
คนก็จะมองว่าขวัญไปศัลยกรรมมาอะไรอย่างเงี้ย ก็มันมาจากการที่เราเป็นอย่างที่เราชอบอะเป็นอย่างที่เราเป็นอย่างเราถ่ายละครเราไม่ได้เป็นตัวเราถูกไหมคะขวัญก็จะชอบแต่งแบบสายฝอชอบปากเบิร์นๆเราก็ทำจนคนคิดว่าเราไปฉีดปากเราไปศัลยกรรมปากมาจริงๆไม่ใช่มันก็มาจากแท่งลิปของเราที่มันเป็นทรีทเมนต์แล้วมันก็เพิ่มเนื้อปากได้อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนไม่มีคิ้วถูกเปล่าหนูก็จะพยายามหาที่เขียนคิ้วมาแบบทำยังไงให้มันเป็นเส้นแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ขวัญก็
เออ
แทบจะพลิกแผ่นดินหนีแล้ว ไม่รู้จะทำไมก็เลย แต่ว่าเราได้มาแล้วค่ะ ก็กำลังจะออกประมาณเดือนหน้า
เออ
เป็นลายเส้นคิ้วสำหรับคนที่ไม่มีคิ้ว ทำให้เราสวยได้แบบไม่โป๊ะ
เอออ่ะแต่ว่ามัน
อืม แต่อย่าแต่อย่าบางคนบอกพอเราลงรูปแล้วมันโป๊ะอ่ะเรารู้สึกยังไงอ่ะ
อ่ะเออ
ไม่เห็นเป็นไรเลยก็หนูลงรูปคือเรามั่นใจแล้วว่าเราสวยเราถึงลง
ไอเราสวยอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าหลายคนมองว่าแอปเอ้ย
เพดงเพดานอะไรอย่างนี้
มันสวยอยู่แล้วไม่น่ารูปแอปเยอะ
ก็ก็ขวัญมันจะก็อยากสวยแบบนี้อ่ะ
มันนอยไหมอะขวัญเพราะว่าคนติดแฮชแท็กให้เราเป็นขวัญบ้านเบี้ยวเลยอันนี้ขออนุญาต
ก็ ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็บ้านเบี้ยวแต่หน้าเราไม่เบี้ยว
อ๋อ
เราลงให้หน้าเราสวย เราไม่ได้ลงให้บ้านสวย ดู subject ไม่ได้ดู object
แต่เวลาคนมาเม้นต์น่ะเรามันมีความรู้สึกไหมว่าเออ
ไม่เห็นเป็นไรก็ตลกดี บางอย่างมันก็เราพลาดถูกป่ะเราดูแต่ตัวเราอะอย่างขวัญไปเรียนเรื่องหุ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ลงตัวเราสวยอะเราก็ไม่ได้ไปดูหน้าจงหน้าจอเบี้ยวแล้วไงอะก็แค่เบี้ยวมันก็
อ่ะ เออเออเออ
ก็ไม่ได้เป็นปัญหาโลกแตกอะก็แค่เบี้ยว
ต้องดูเยอะมากขึ้นไหมหลังจากที่แบบคนมีคอมเมนต์
เพื่อความเนียนขึ้น
มาเออ
ไม่เอาดูไม่ต้อง
ต้องฝึก skill การแต่งรูป
skill เอาหน้าจริงเราสวยพอเรื่อง skill ไม่เป็นไรพลาดกันได้ชิว
เออ คือโนสนโนแคร์เนอะเอาขอหน้าเราสวยไว้ก่อน
ๆมันคือขวัญว่าบางอย่างมันก็เป็นเรื่องตลกตลกน่ารักเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันทุกอย่างก็ได้เอาตัวจริงสวย
เออ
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 จบ
เออ
ตอบอย่างนี้ไปไม่ถูกเลย
<laughs>
ไปไม่ถูก
โอเคเอาตัวจริงสวยคือจบ
ใช่ก็ตัวจริงสวยไหมล่ะ
สวย
ไม่ได้ยิน
อ่ะแล้วเราเราไม่อยากให้ในไอจีสวยเหรอ
อะไรนะ
เราไม่อยากให้ในไอจีมันสวยเหรอ
จะมีเรื่องใช่ไหม
โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ เออหน่อยนะคะ เอานิวเลย